เอาละครับวันนี้เรามีเคล็ดลับการดูแลผิวสวยนะฮะแบบง่ายๆเลยนะฮะมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะฮะว่าแต่ว่าจะมีวิธีการดูแลอย่างไรนั้นนะฮะวันนี้เอกกี้ได้เชิญกูรูเรื่องนี้มาเมาส์โดยเฉพาะเลยสวัสดีครับน้องเมลี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่เอกกี้นะคะ แล้วก็ชาวเอกกี้เมาทุกคนค่ะ
ครับอ่ะวันนี้ต้องบอกว่ามีเคล็ดลับมาต้องบอกเลยว่าผลิตภัณฑ์อะไรยังไง
ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะเมลี่ก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆนั่นเองจาก creamdara นั่นเองค่ะก็จะมีทั้งตัวเซรั่มแล้วก็ตัวครีมบำรุง
อืม อ๋อ
อ่า
วันนี้คือมีทั้งครีมบำรุงและก็เซรั่มนั่นเองนะครับวิธีใช้อ่ะพูดถึง
ใช่แล้วค่ะ
Super White Perfect creamdara ก่อนเออ
อ่ะ ตัวนี้นะคะสำหรับ Super White Perfect creamdara เซรั่มค่ะนั่นเองนะคะ วิธีใช้ก็ง่ายมากเลยนะคะ ก็อาจจะแบบว่าหยดหยดลงบริเวณใบหน้านะคะ สักหนึ่งสองสามจุดหนึ่งสองสามสี่ห้าทั่วใบหน้าลำคออ่าแล้วก็ทาค่อยๆทาครีมมันจะค่อยๆซึม
ครับ อืม ค่อยๆซึมแล้วเขาจะช่วยเรายังไงบ้าง
ใช่ จะช่วยในเรื่องของอขาวใสไร้ริ้วรอยค่ะ
อืม
อ่าเดี๋ยวมาตัว test ครีมตัวนี้
ครับนี่คืออะไรครับ
นี่เนี่ยค่ะ ตัวนี้เป็น creamdara ค่ะอ่าตัวนี้
ครับ อุ้ยจะบอกว่าขายดีมากเลยนะเออ
ใช่จะบอกว่า product เขาดังมากเลยนะ
ดังมากเลยนะคุณมีส่วนประกอบส่วนอะไรที่ช่วยให้ผิวหน้าของเรา
ใช่แล้ว ถ้าคุณไม่ใช้คุณจะพูดกับเขาไม่รู้เรื่อง
อืม
ตัวนี้อ่าก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ข้อแตกต่างของมันที่แตกต่างจากครีมทั่วไปเนี่ยเมลจะบอกเลยว่ามีส่วนผสมของกลูตาไทโอนใช่ไหมคะที่ช่วยในเรื่องของความขาวกระจ่างใสอ่านอกจากนี้ยังไม่พอค่ะยังมีส่วนผสมของ
ครับ อืม
สารสกัดจากดอกบัวนะคะหรือ Nymphaea alba Flower Extract นั่นเองนะคะที่ช่วยในเรื่องของ
ครับ
ลดอุณหภูมิของผิวเรา
อืม
สาวๆเนี่ยเวลาที่เจอแสงแดดหรือไม่ก็แบบเจอแบบแฟดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาออกงานนะ
อืมอ๋อ
ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของความ เย็นของใบหน้าลดอุณหภูมิของผิวแล้วก็ความเรียบเนียนกระจ่างใสขึ้นนั่นเองเวลาทาเนี่ยสมมติว่าใช้ไปสักระยะหนึ่งหนึ่งถึงสองวัน
อืม อืม อ่าฮะอ่าฮะ
เวลาตื่นเช้ามาจะรู้สึกเหมือนอ๋อฉันหน้าเด็กอ่าจะรู้สึกแบบเหมือนแบบกลับมาเป็นเด็กอีกครั้งแล้วก็เวลาออกงานเนี่ยเวลาแต่งหน้าจะรู้สึกเหมือนแบบโอ๊ยหน้าฉันเหมือนดาราประมาณนี้ค่ะพี่เอกกี้
อืมอืม อ๋อ ก็คือใช้ก่อนที่จะลองพงลองพื้นหรือว่าก่อนนอนอะไรก็ได้หมด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช้
บอกวิธีใช้ดีกว่าบอกวิธีใช้
วิธีใช้เนี่ยใช้ใช้ทุกตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนก็จะเป็นตัวนี้นะคะเมลเมลลี่แนะนำให้ใช้คู่กันทั้งตัวเซรั่มแล้วก็ตัวครีมค่ะแนะนำให้ใช้เช้าแล้วก็เย็นค่ะส่วนตอนเช้าเนี่ยอาจจะใช้ตัวกันแดดนะคะที่มี
อะไรบ้าง อ่ะเอาพูดถึงเซรั่มก่อน อืม
เอส พี เอฟ สามสิบ สี่สิบ อะไรก็ว่ากันไปคู่กันค่ะ
อ่า ครับผม
ตัวนี้ดีมาก
อ่าฮะอ่าฮะ
ใช้แล้วจะหน้าเด้งเหมือนดารานั่นเอง
ก็คือใช้ทั้งเช้าแล้วก็
ตอนเย็นค่ะ
ตอนเย็นก่อนนอนได้ไหม
ก่อนนอนก็ได้ค่ะหรือจะใช้สามเวลาหลังอาหารก็ได้นะคะ
อุ้ยตาย <laughs> เออเนอะแล้วเวลาตอนเราหาซื้อล่ะหาซื้อที่ไหนยังไงตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษอะไรไหม
ขยันค่ะ ตัวนี้นะคะหาซื้อครีมผลิตภัณฑ์ดาราเนี่ยขนาดเป็นตัวเซรั่มสามกรัมค่ะแล้วก็เป็นตัวครีมขนาดห้ากรัมนะคะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทั่วไปทุกสาขานั่นเองหรือนะคะลูกค้าคนไหนที่สนใจเป็นตัว gift set ตัวนี้นะคะ
ครับ
อ่าเป็นทั้งตัวเซรั่มแล้วก็ตัวครีมขนาดยี่สิบห้ากรัมค่ะราคานะคะก็โทรเข้ามาสอบถามได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะคะ
อืม เบอร์อ๋อตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
อ่าโทรมาที่เบอร์ศูนย์ สอง สาม เก้า สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ค่ะที่ขึ้นหน้าจอนี่
อ่ะขึ้นให้หน้าจอนะฮะหรือว่าง่ายๆเลยก็ไป
อ่า
เซเว่น อีเลฟเว่น
เซเว่น อีเลฟเว่นใช่ค่ะ
เออมีแน่นอนนะฮะอุ้ยเห็นมีเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย
พี่เมย์พิชนาธของเราเป็นพรีเซนเตอร์นั่นเองอ่ะ
โอ้โหเพราะฉะนั้นการันตีได้เลยนะฮะว่าคุณจะขาวสวยใส
ใช้แล้วก็จะหน้าใสเหมือนพี่เมย์
นะฮะ
<laughs> ค่ะ
อ่ะวันนี้ฝากอะไรส่งท้ายหน่อย
สำหรับสาวๆ คนไหนนะคะ ที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าดีๆแล้วเนี่ยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมมองหา creamdara นะคะ ไว้เป็นครีมคู่ใจของคุณนะคะ รับรองว่าคุณจะหน้าใสเด้งดุจดาราแน่นอนค่ะ
โอ้โหเลิศตรงนี้นะเออเพราะฉะนั้นมีครีมดีๆแล้วนะฮะก็อย่าลืมนะฮะนำไปใช้กันด้วยนะฮะวันนี้ต้องขอบคุณน้องเบลลี่ด้วยนะครับที่มาแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆกับเรานะฮะขอบคุณครับ
เย้ขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดย creamdara หาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายและ เซเว่น อีเลฟเว่น ทั่วประเทศ